สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในครัวอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ จะมาทำอะไร วันนี้จะมาทำตัวนี้จ้า ซอสยำเย็นตาโฟนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากโลโบนะคะ ก็ อืม ตัวนี้ที่ แบบหาซื้อยากเหมือนกันนะ ตัวนี้ แต่ว่าที่ได้มาเนี่ย เพราะว่าวันก่อนไงโลโบส่งมา แล้วก็ วันนี้ก็เลยจะมาทำให้ดู แล้วก็อยากจะ เอามา ให้ดูนะ เออ แบบนี้นะคะ ซอสยำเย็นตาโฟนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ เขาบอกว่าถ้าทำยำเย็นตาโฟแบบเย็นตาโฟทรงเครื่องนะคะ ก็ ยำเย็นตาโฟนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ เขาบอกว่าถ้าทำยำเย็นตาโฟแบบเย็นตาโฟทรงเครื่องนะคะ ก็ สิ่งที่ต้องต้องเตรียมนี่เขาจะบอกวิธีทำอย่างละเอียดเลยนะ เนี่ย เห็นไหม อืม เนี่ย เนี่ยวิธีทำนะ เขาบอกว่า เตรียมผักบุ้ง นี่นะ ผักบุ้งต้องเป็น ผักบุ้งน่าจะเป็นผักบุ้งไทยนะ เพราะว่าจากในรูปไง เนี่ย อืม ก็เป็นผักบุ้งนะ แล้วก็ อะไรอีก กุ้ง ปลา ปลาหมึก ลูกชิ้นปลา ลวกสุกพอสมควร แล้วก็พักสะเด็ดน้ำ ก็วันนี้ก็มีลูกชิ้นนะ ลูกชิ้น มีแค่สองอย่างนะ แล้วก็ กุ้ง ปอกเปลือกแล้วนะ แล้วก็ผ่าหลังนะ แล้วทีนี้เขาบอกว่าใบขึ้นช่าย ขึ้นช่ายเหรอ ขึ้นช่ายก็มีอยู่แค่นิดเดียวนะ วันนี้นะ ก็เลยเอาผักชีมาแทนละกันเนาะ อืม หอมหัวใหญ่สด หอมหัวใหญ่ก็ไม่มีเหมือนกันในตู้เย็นก็ใช้เป็นหอมแดงแล้วกันนะ จากนั้นก็ นำผักและอาหาร ทะเลทั้งหมดใส่ชาม เทซอสยำเย็นตาโฟในซองนี้ลงไป ค่อยๆใช้ช้อนส้อมคลุกเคล้าให้ทั่ว เทใส่จานเปพร้อมรับประทานนะ วันนี้ที่ตักจะทำก็จะเป็นยำเย็นตาโฟทรงเครื่องนะ แต่ถ้าเหมือนว่าจะทำแบบน้ำนี้ก็ได้นะ แต่ว่าได้ ได้ ได้ที่เดียวก็คือได้แค่ถ้วยเดียวจานเดียวนะ ก็แค่เติมน้ำเดือดลงไปนะ เดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว จะมาทำให้ดูนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เตรียมเดี๋ยวจะมายำกันเลยนะ ก็เตรียมนี้นะ ก็ เขาบอกว่าใส่ทุกอย่างรวมลงไป ก็ใส่ลูกชิ้น ใส่ลงไปเลย นี่ ลูกชิ้น ใส่กุ้ง ใส่ลงไป และนี่ผักบุ้งลวกแล้ว ใส่ลงไปนะ หอม ปึ๊บ แล้วก็ขึ้นช่าย ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่ ซอส ซองนี้ลงไปนะ ใส่ลงไปเลยเนี่ยใส่ลงไป จากนั้นเนี่ยแบบนี้นะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ หอมเชียว หอมมากๆเลย ก็ ตอนนี้นะก็ คลุกเสร็จแล้ว นี่เป็นแบบนี้เดี๋ยวจะเอาไปใส่จานให้ดูนะจ๊ะว่า จะอร่อยไหมแล้วก็ชิมให้ดูนะ ก็เสร็จแล้วใส่จานมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหม เป็นแบบนี้ กินไหมอ่ะ โอเคเดี๋ยวจะ ชิมให้ดูนะว่า มันจะอร่อยสักแค่ไหนนะจ๊ะ นี่เห็นไหม อร่อยมากๆซอสนะ อืม ก็ ลองไปทำกันดูนะ อร่อยจริงๆนะคะ ซอสยำเย็นตาโฟนะ ก็ ฝากถึงโลโบนะคะว่าที่ส่งมาตอนนี้ก็ ทำแล้วนะแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็มีแค่ซองเดียวแล้วก็ที่นี่ก็ ไม่มีเลยเนาะเคยไปลองไปหาซื้อดูอะก็ไม่มีเลยแถวเนี้ย อืมถ้าใจดีก็ ส่งมาอีกนะคะชอบค่ะอร่อยมากๆเลยเพราะว่าสามีก็ชอบนะคะก็ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะ กับซอสยำเย็นตาโฟเดี๋ยวเอาไปให้สามีกิน สวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้ว